สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำยาขนมจีนปลากระป๋องใส่ลูกชิ้นนะคะ ซึ่งน้ำยามันจะมีหลายประเภทแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ซึ่งวัตถุดิบในการทำน้ำยาป่าเนี่ย มันก็จะมีพวกพริกกระเทียม หอมแดง มี ใบมะกรูด ใบตะไคร้ ข่า แล้วก็มีน้ำปลาร้า น้ำพริกน้ำปลา ก็ เรามาดูกันเลยว่าทำยังไงกัน ดูวัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลย แล้วถ้าสูตรใครสูตร สูตรแต่ละคนอ่ะจะไม่เหมือนกัน บางคนเขาก็จะตำน้ำพริกก่อน บางคนก็จะตำน้ำพริกทีหลัง แต่เนี้ยวันนี้เราจะมาตำน้ำพริกก่อนแล้วคั่ว แล้วก็มาต้มพร้อมกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เรา เอาวัตถุดิบต่างๆมาล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาพริก ใส่กับ ครกนะคะ ส่งใส่ลงในครกเลย แล้วก็จะมีข่า ข่าเราจะคั่ว เรามีหม้อกระทะไฟฟ้าแค่ใบเดียวสำหรับคนที่อยู่หอแล้วหิวอยากทำกินอะไรเงี้ยค่ะ ลองลองทำกินดูนะคะ แล้วก็ เลือก กระชาย เพื่อที่จะโขลก พร้อมกับหอมกระเทียมนะคะ เมื่อเราล้างน้ำหลายน้ำมาแล้ว เราก็เอาวัตถุดิบมาโขลกรวมกัน แล้วเราก็ตำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ การตำนะคะ ตำออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อที่จะให้ตำง่ายขึ้นนะคะ เอ่อ ส่วนใหญ่เขาไม่ต้องตำละเอียดก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ตำให้มันแบบคลุกคลิก ใครอยากกินเผ็ดมากก็อาจจะแบบตำให้มันละเอียดจะได้แบบเผ็ดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปเรามาวิธีคั่วพร้อมกันนะคะ แล้วก็ต้ม ใน รายการต่อไป ต่อไปเราจะมาคั่วไฟในกระทะไฟฟ้านะคะ แล้วก็พอมันสุกได้ที่นิดนึง เราก็จะต้มนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ตอนนี้คั่วแล้วนะคะ กลิ่นก็จะหอมกรุ่นนะคะ รอให้มัน สุกนิดนึง แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปอีก ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปรุงรสนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ อร่อย เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบค่ะ ตอนนี้ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ลูกชิ้นลงไปนะคะ รอให้มันเดือดสักพักอะค่ะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบอะค่ะ แล้วก็ สามารถตักใส่จานได้เลยค่ะ ตอนนี้รอน้ำเดือด รอลูกชิ้นสุก รสชาติกลมกล่อมพอดีค่ะ มาแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ แล้วก็สุกกำลังได้ที่ แล้วเราก็จะมาลงมือทานกันเลยค่ะ ไปมัมกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ มากินกันค่ะ